โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2473 นับรวมถึงปีการศึกษา 2567 เป็นเวลา 94 ปี
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 บ้านคำแก่นคูณ ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 มีเนื้อที่ 59 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นปฐมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีผู้บริหาร 1 คน ครู 16 คน และนักเรียน 128 คน
ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์
อัตลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำทักษะชีวิต
เอกลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรม นำการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต อักษรย่อ คอจุด คอจุด
ตราประจำโรงเรียน เป็นตราพระธาตุขามแก่นและดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ นางนภารัตน์บุญหนัก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน
ผลงานสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพุทธศักราช 2564
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผลการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 2 ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ในการคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ติดต่อกัน 2 ปี
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณมีพัฒนาการของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระหว่างปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้น5%คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 7.18
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยรวม 4 วิชา 44.36 โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ มีพัฒนาของการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นตามประกาศค่าเป้าหมายของเขตพื้นที่ คะแนนเฉลี่ยด้านภาษาไทย 69.75
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2567 ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง จากสำนักงานคุรุสภา ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ทั้งสิ้น 7 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน
รางวัลด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีมาก ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณเป็นสนามสอบการดำเนินการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีจิตอาสา ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา
1. นางนภารัตน์บุญหนักได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565-2566 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
2. นางนภารัตน์บุญหนักได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4
3. นางนภารัตน์บุญหนักได้รับรางวัล ผลงานนวัตกรรมนิเทศภายใน รองชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม อันดับ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4
ผลงานนักเรียน 1. ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ป .4 ถึง 6
รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ม.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ม.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้นม.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญทองอันดับ 9 สืบคันลองท่องจำอาขยานทำนองเสนาะป.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญทองอันดับ 10 การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านยาเสพติดป.4 ถึง 6
รางวัลเหรียญทองอันดับ 11 การประกวดมารยาทไทย ป.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญเงินอันดับ 5 การแข่งขันซูโดกุป.1 ถึง 6
รางวัลเหรียญเงินอันดับ 7 การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กับยานี 11 6 บท ม.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญเงินอันดับ 7 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ม.1 ถึง 3
รางวัลเหรียญเงินอันดับ 9 การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ป.1 ถึง 6
2. ผลงานด้านวิชาการ สอบชิงทุนการศึกษา
นักเรียนสอบชิงทุน โครงการทุนการศึกษาฟินิกเพื่อชุมชน ครั้งที่ 23 ได้ 2 คน
ผลงานครู
1. นายณัฐพงษ์ไขกันหา ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ
2. ผลการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นางสาวลำไยชัยแสน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ
นางวัชรีเหล่าเมืองเพียได้รับรางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับก่อนประถมศึกษาด้านบริหารจัดการ
นางสาวอจิมาเกาะสะเกตได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ
นางสาววริศราทิพย์เจริญ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
นางสาวกัญญรัตน์สำริดได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน
3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต
นางสาวอจิมาเกาะสะเกตเป็นครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ
นางสาวลำไยชัยแสน เป็นครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ
นางอัญชนาสุพร เป็นครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ
สิบตำรวจตรีณัฐวุฒิเหล่าผง เป็นครูผู้สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ
4. ผลงานด้านโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
นางสาวกัญญรัตน์สำริดได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยม
นางสาวลำไยชัยแสน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีมาก
นางวัชรีเหล่าเมืองเพียรได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดี
นางสาวอจิมาเกาะสะเกตได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดี
5. ผลงานด้านการจัดการเรียนการสอน
นางวัชรีเหล่าเมืองเพีย ได้รับรางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award ระดับดีเยี่ยม ระดับชั้นอนุบาล1 กลุ่มโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566
นางสาวตรงพรพลบุรี ได้รับรางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award ระดับดี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอนให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมทักษะประสบการณ์ด้านต่างๆ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากความมุ่งหวังที่ให้ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม มีความเป็นไทยอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำทักษะชีวิต ขอบคุณที่รับชม
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ
โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ
ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ